ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ช่องหมวดฟื้นก็ จะไปทานข้าว บ่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกา ตอนนี้เห็นแม่ดากำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว ก็เลยเข้าไปใน ครัวกลาง ครัวสมพรปาก หรือร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก ก็เลยไปนั่งกินก็จะมีอาหาร แกงปลาขาว ทอดไส้กรอก แล้วก็ ทอดขาไก่น้ำจิ้มแล้วก็แจ่วนะครับ ก็นั่งกินข้าว ตอนนี้ก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่ ตอนนี้ก็กำลัง ทานข้าวอยู่นะครับ ทานข้าวกินข้าวอยู่ หลังจากทานข้าวแล้วเราก็จะมากินกล้วย สำหรับของหวาน หลังจากกิน ของข้าวไปแล้ว มากินข้าวบ่ายด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือบ่ายสอง นะตอนนี้ก็ คนโคกน้องนาก็ ไปทำบุญ ที่ วัดหนองแสง ตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัด อุดร ก็ยังเหลืออยู่ก็จะมี ช่องหมวดฟื้นเด้อ ช่อง ดำดำ Channel ช่อง แม่ดาแฟมิลี่ ช่อง ป้าคำใส Channel
ร้านปู่ปาริจิต
แล้วก็น้องเฟิร์น น้องฟางน้องนาเดีย น้องเหมียว น้องน้ำมนต์น้องโอมนะครับ อยู่หน้านะครับ ทำบุญนี้ก็จะมี ลุงช่างใหญ่ป้าสวนผักแล้วก็พร้อม ยูทูบเบอร์ของเราไปนะครับ เพื่อนำก๋วยเตี๋ยวไปทำโรงทาน อยู่ที่วัดแสงทอง ก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก นะครับก็จะไป นะครับ ไปไปทำโรงทาน ที่วัดแสงทอง บ้านแสงทอง ตำบลหนองแสง ตำบลหนองแสงจังหวัด อุดรธานี ตอนนี้ก็เดินทางไปแล้วตั้งแต่ ช่วงเช้า ประมาณ แปดเก้า นาฬิกา ตอนนี้เราก็เฝ้านานะครับ เฝ้านารอ วันนี้ก็เห็น เอฟ ซี มาแล้วนะครับ สองสามชุดนะครับ มาไหว้ เวลาขณะนี้ก็ สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาที ตอนนี้ก็ยังกินข้าวอยู่นะครับยังไม่อิ่ม กินข้าวกับแม่ดาแฟมิลี่ ก็จะมีแกงปลาขาวน้อยนะครับ ทอดกุนเชียงไส้กรอก มากินด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย ที พี สกิน ไม่ว่าจะเป็นทีวีคอฟฟี่ ที พีโกโก้ ทีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกินเซรั่มครีมกันแดด สบู่ฮันนี่ชอบ แล้วก็ คอลลาเจน สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ กินข้าว กินข้าวอยู่นะครับตอนนี้